อยู่กับช่องอนุวัฒน์ 01 Channel ค่ะ
มองเห็นปู่ด้วยแล้วเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราขยับมาก่อน
นะคะกินข้าวผิงแดดอีกแล้วนะคะวันนี้
ขยับมา เดี๋ยวขยับมา คน หนาวกันไหมนะ
จะกินข้าวก็ไปโพสข้าวมาเด้อข้าวเจ้า
ทองพัทยามากินข้าว
นะเสือ
ซุปมะเขือทุกคน
ปุ๊ไปโคข้าวเจ้ามากิน
ไปกิน
เดี๋ยว
จะกินไข่อยู่ ชึบชึบชึบ
มันใส่ไม้มาจะชอบหรือเปล่า แบตจะหมดแล้ว
พักนี่หน่อย
ฮะ อะไรนะ
อย่าเป็นเล่นฉันหนาวตรงนั้นอ้าวกินข้าวอย่าร้องเพลงจะได้ผัวเท่า
เดี๋ยว ไปขนม มันขับกัน
สวัสดีทุกคน
เสือมากิน
มาเดินมากินข้าวตากแดดเด้อ
เดี๋ยวมา
กินข้าวฝิงแดดนะคะทุกคน หนาวหนาวหนาวมาเด้อไม่ได้พกใบหนาวสั่นโอ้ยพกใบหนาวก็จะหันใส่ซะดอก มากินข้าวทุกคนส้มผักซุปบักเขือ
ปลากระป๋อง
หมุนอีกแล้ว โทรศัพท์เข้าช่วงนี้หมุนตลอดเลย
หนาวคอยกินน้ำแข็ง
เออ
ตู้เย็นคอยแข็ง
เกลือจิ้มเกลือ
อะไรอ่ะอันนั้นอะไรปลากระป๋องป่ะ
ฮะ น้ำมนต์ผมแป๊ก
ผัดใส่ไข่
แหม
อร่อยนะ
ลูกชายค่อยมาแล้วเนี่ยแต่เช้าเลย ไปไหนแล้วน้ำมนต์ น้ำมนต์ผมแป๊ก
มาซองแม่ป่ะ
มาซองเมแต่เช้าไปเขาเรียนมาลูกเอ้ย
แม่กินข้าวกลางแดด
แซ่บบ่ แซ่บหลายเด้อ มาสมผัก
ทอด
น้ำมนต์ดูไลฟ์ต่อต่อเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว สมผักบัวสมผักบัวมาเด้อ
ปิดบังด้วยดอกบัวคืออะไร
ใต้ส้มผักบัวคือส้มตีนวัว <laughs> ฮะ พระพลไปก่อนเรื่องอะไรเนี่ยป้าเรื่องของพระค่ะทุกคนเราเป็นโยมใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็มาสันข้าวค่ะ
โป๊ะ ฝีมือพี่เสือต้ม
ฮะโอแมนใส่บาตรเสร็จแล้วก็มากินข้าว <laughs> เรื่องของพระก็จบไปแล้วนะคะพระก็ อยู่ส่วนพระเราเป็นโยมแล้วก็สันแล้วค่ะตอนเนี้ย สันซุปมะเขือแล้ว
ให้พระกินแล้วเราค่อยสั่น
คุณลีสวัสดีค่ะ
กะเพรา ปลากระป๋อง ไข่ใส่ไข่ป่ะ
FC บอกมามันจะอร่อยอีกอย่างก็อร่อยอีกอย่างนึง
มาเด้อมาเด้อสันเศร้าเอ้า บ่แมนไม่ได้กินข้าวเศร้า มันเป็นสันเศร้าแล้วว่าเรื่องพระเป็นสันสันเลยบ่ล่ะ ป้าไม่ก่อไฟนั่งผิงด้วยว่าสันบ่า นั่งผิงแดดไปก่อน เมื่อเช้าเราไปใส่บาตรแล้วก็ ไอ้ผิงไฟแล้ว
พระอาทิตย์จะมี
ผมเริ่มพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นนะ
ซุปบะเขือซุปบะเขือ ซุปบะเขือสมผักบัวมาเด้อผักบัวก็คือผักหอมต้นหอมทุกคน พ่อใหญ่พลก็ไปส่งลูกๆไปโรงเรียนนะคะ ผิงไฟผิวสิแตกว่าสันว่าคุณสมพิษว่า มันหาวแล้วคุณสมพิษ มันหาวแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมอยู่
ตอนนี้แขนขานี่เขียนเข้าไปแอบได้แล้วเด้อ
น่าจะนั่งที่แชร์แล้ว
มีปลาปิ่งบอว่าสันซุปบะเขือต้มไข่ พัดปลากระป๋อง มีอยู่ปลามันเป็นปลาปิ้ง ปลากระป๋อง
ปะคัง
บู๊สมพักกับบักพริกร้อยเอาแรงอยู่เนาะ ในการขนาดทาง เมนูข้าวจี่ไม่ป้าว่าสันว่า วันนี้ไม่ได้จี่ข้าวซุปบักเขือใส่เห็ดบด ซุปบักเขือใส่เห็ดกระด้าง ฮะ จอก็เป็นมืดๆละบาดเป็นแบดสิเบิดละบาด มันมืดที่ป้าบ่ แม่ครับฝากให้พ่อหาหูฟังให้หน่อยลูกไส้ข่อยบัดพระไอเอกโอมข่อยหาหูฟังให้แน่ว่าท่านว่า
เข้ามาตักตัก
ลูกข่อย
ไม่ไร
เดี๋ยวข่อยเอาไปตอบไล่ลูกข่อยก่อนเอ้าเขาบอกว่าแอปเขียวแอปเขียวโอ้ย
นั่งไร
ลงแล้วขอโทษแล้ว แอปเขียวแอปเขียว โทษแล้วบานเนี่ย
นั่งบังกัน
ข่อยมาตอบโทษแล้วลูกข่อยบาน โอ้ยรับสายลูกกันเด้อ เขาปิดไมค์ไงวะเนี่ย
ปิดตรงหน้าจอถ้าใครก็ไม่ดัง
เดี๋ยวมันไม่ดังอีกนะ ครับลูก พ่อยังมาพ่ออยู่ลุงรู้มีรถแต่ลูก เดี๋ยวให้พ่อหาให้รถนะเดี๋ยวแม่โทรหาพ่อก่อนนะ เอาโทรหาพ่อยัง เดี๋ยวแม่โทรให้ เสียงหายแล้วเสียงบ่หายบาน ป้าขึ้นมายังเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ทุกคน จะโทรหาลุงก่อนหาหูฟังให้ลูกก่อน
มาเด้อกินข้าวหัน
ค่อยรู้ว่าเสือที่มาเอาได้เนี่ยเห็นปู่
ยังไม่มาใช่ไหม
เอ้ยเบิ่งแต่ทรงนี่นาบ่ทันได้อาบ
ทำไมเหมือนชุดเดิม
เฮ้ย
ได้นี่
เลยเนี่ย
โอมเห็ดหูฟังลืมอยู่ในรถมาหาเบิ่งให้ลูกเนี่ย
เออทรงผมแหม
ทำไมเหมือนชุดเดิมเลย
อ่ะกินข้าวก่อนเลย
ยังไม่ตื่น
ไม่ใช่ชุดเดิม
เป็น
ฮะ
ชุดเมื่อคืน
ชุดเหรอ อาบน้ำแล้วเหรอ
ยัง
เออมันโทรมาเมื่อกี้ได้เฮ้ยโทรมาแล้วจะไปให้เพื่อนเลย
ยังเป็นชุดนอนอยู่
เอ้ย
หาเบิ่งในหูฟังมันอยู่รถหรือเปล่า
เลย
กินข้าวก่อนนี้กลับไป
แม่วะ ลืมมีรถ
ปู่มา
กินข้าวก่อนไหม
แมน เดี๋ยวเขาโทรหาลูกเบิ่งก็ได้สะเดี๋ยวกันโทรหาเบิ่งก่อนเอาไปให้หรือบ่ไปให้
กินข้าวกับใคร ฮะ
กินข้าวกับป้าปูก่อนไป
เร็วเร็ว
กับป้าแตงเร็ว
เดี๋ยวให้เอาไปให้
ฮะ
ถามป้าปูหน่อยยายฉีไปไหนนะไปเร็ว
เบิ่งส่งแล้ว
เร็วๆ
กินข้าวก่อนเร็ว
เดี๋ยวจะบอก ย่าสิไปเซเว่น
นั่งก่อนเร็ว เฮ้ยไปเร็วนั่งรอ
โทรหาลูกกัน
นั่งลงถอดเกิบ
เดี๋ยวแม่ไปเปิดร้านก่อน
เขาสั่งกลับไป
โอ๊ย ไปเถอะ
น้ำบ่อาบวิวิ หลักอายน้ำบ่อาบวิ
ให้เอาไปให้แหละลูกเออ
นี่เราพาลูก
ให้เจ้า
แล้วลูกเออ
ให้เจ้า
มะเขือหมดแล้วเหรอปุ๊
ทักทายทุกคนนะคะ
ไม่รู้แล้ว
พอหอนเพื่อนพอดีแล้ว
8 โมงครึ่ง
มันได้กินข้าว
เจอแล้วเจอแล้วมะเขือม่วง
ออกจากบ้าน8:30
เขา8 โมงเลยนี่ค่ะ มัน8 โมงเนาะ
ลูกมาแล้วกินบ่แม่นบ่
มันไปฟัง
มันไปสร้างบ่
ฟังไปนั่นเลย
เอออันนั้นเก่า
ห้องเขาเลยค่ะ
แม่คือแม่มันทำเหรอ
เราจะได้ได้
โอเค
เมื่อกี้เช็คอุณหภูมิที่
สร้างเหตุอัน
ท่าสองยางแล้ว
ตั้งป้ายให้แล้ว
14 องศา
เราก็ ไปปูไอ้พลาสติกออกจากป้าย ก็จะได้เสร็จพร้อมกัน ปู พลาสติก
อันไหน
ตามปูที่บอกกัน มันสะอาดเราปูพลาสติกออกจากป้ายแล้วก็เสร็จพร้อมกัน
จะตัดให้เป็นยางมะตูมอ่ะ
ไม่ลืมไง นั่งอ่านคอมเมนต์เพลินไปหน่อย เลยไม่เป็นยางมะตูมเป็นยางมะตอย
นะมันยังมาตูมเหรอ
มันก็เลยไม่เป็น
ทักทายทุกคนนะคะ คุยกับลูกอยู่ กำลังกินคือกันมาสั่นว่ามาเด้อมาเด้อพี่ อาหารของเรานะคะ แบบลุยๆอ่ะนั่งกินอยู่น้ำมือปืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ค่อยได้ไลฟ์
อ่ะมันแดดก็จริงนะแต่มันร่ม
อ้าวแดดขึ้นเฮียละบาด
มันจะหนาว
แดดบดแล้ว
แดดน้อยๆนี่
ถ้าหนาวมันแบบนี้แหละ
โอ้สมพักกันแล้วเนาะใส่เปลือกพักกระหล่ำมาเลย อันไหนบีใส่ได้มันใส่เบิดเนาะ
ปังเบอร์เตอร์
อันนั้นคืออะไรผัดอะไร
ปลากระป๋องใส่ไข่ FC บอกลองผัดดูอร่อยดีมันก็อร่อยนะ
อืม เหรอ อาหารต่อไปเข้าค่ายลูกเสือผัดแรมนะ
อืม
จ้ะ
อืม
ใช่ผัดปลากระป๋อง
มีทุกกลุ่มอ่ะ
ปลากระป๋องมีทุกกลุ่ม ต้องซื้อ
ตอนถือไปพากันแบกไปว่าซั่นไปตอนขากลับมา ที่สั่งก็บ่อยากเอาไอ้ถิ่มมาอยู่หั่นนะครูก็ได้หอบใส่หลังรถมาให้บ่อยากถือแล้วหนัก
แม่น
ถิ่มเบิด
บ่ได้อ่านเม่นให้พี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเสียมารยาทกินข้าวพร้อมเว้าพร้อมว่าซั่นว่า อืม อ่า แดดก็เหี่ยบาด
ลม
มันล่มอยู่อะมื้อนี้ล่มอีกแล้ว
อืม
แต่ยังน้อยกว่าเมื่อเราเป็นเด็กนะ โอ้โหไม่น่าเป็นเด็กบ้าทั้งวัยเลย
คุณว่า
อืม
มา สมรุมไม่ไปกินข้าวบ่
วันหลังก็ แจ้งกาแฟของแม่มา
โอ้ กินซุมื้อ
หน้าที่รัก
สมผักบัวสมผักบัวมาเด้อ กินกันหลายคน กินกันหลายคนอยู่ แต่ว่าจอมันหน่อยมันตั้ง จอมันตั้ง อ้าวร้องเพลงอีกแล้วบางอย่าง มาเด้อมาเด้อ
พอเราปั้นแล้วเราก็
ไข่ต้มให้มันจักหน่อย
กินข้าวผิงแดดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ